อ่ะนะวันนี้เรามาสำรวจแปลง DN เก้าแปดแปด นะครับ ที่หมู่บ้าน
ดงมะไฟ
อ่าดงมะไฟนะครับ วันนี้ผู้ทำคือนันเลิศเนาะ
อืม
ปีนี้นันเลิศได้ลองทำครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรกเลย
มีความประทับใจในเรื่องอะไรของ ดี เอ็น บ้างครับ
อ๋อปลูกขึ้นดีครับงอกดี
อือหือ
ต้านทานโรคดีครับ
ประประเด็นแรกเราก็ถูกใจแล้วนะคืออย่างแรกคืองอกดีครับ
เออ
แล้วก็แล้วเรื่องการให้น้ำเป็นไงบ้างครับ
เรื่องให้น้ำก็ไม่ค่อยดอกงามครับ
ไม่ค่อยต้องน้ำให้ง่ายเนาะ
ครับ ผมใส่แต่เล็กๆเลย <laughs> ใส่ตั้งเพราะอากาศปีนี้ไอ้เขามันแรงไงเป็นเดือนเมษามันแรงปลูกแต่เมษาเลยเนี่ย
ครับ
มันแรง
ขนาดว่ามันแรงอะเนาะ
ก็ไม่ ไม่ได้ใช้สปริงเกอร์ ดึงอัดเลย
คือ ลาดไปเลย
ครับลาดเลย
โอ้โหลาดเลยด้วยนะครับ คือไม่ได้มีการแบบว่ายิงสปริงเกอร์ก่อนให้แบบซ้อมซ้อมต้นก่อนใส่เลย
ไม่ไม่ไม่ ใส่เลย
ก็ฟื้นถ้ามีจุดที่น็อกแล้วฟื้นไหมครับ
ไม่รู้ มันก็ไม่น็อกมันไม่น็อกเลยเรื่องใช้รุ่นแล้ว
ไม่น็อกเลย อืมไม่มีจุดที่น็อกเลย
เออ
แล้วก็ทำดูแลดีเนี่ยทำเก่งเลยทำแรกทำผ่าแรงมาเลยนะครับ
ทำผ่าแรง
นี่ถ้าจอดไปไร่ละกี่โลนะครับ ถี่ขนาดนี้
โอ้ไม่ สี่โลครึ่งหรือ
สี่โล โอ้
ก็ใช้จานจานจานยี่สิบอ่ะ
อืมแต่งวดนี้ก็จะปลูกใหม่แต่คือจะใช้จานให้ให้ให้ห่างขึ้น
ให้ห่างขึ้นครับจาน
อ๋อ
เป็นจานสิบแปดของของบ่อไทยอ่ะ
นี่ก็กี่วันแล้วครับเนี่ยปลูกมาประมาณการ
ปลูกมาประมาณวันที่หนึ่งเมษา
หนึ่งเมษาวันนี้วันที่ยี่สิบ
ที่ ยี่สิบ
ยี่สิบ
สองเดือนหก
ยี่สิบห้า
ยี่ห้า เท่าไหร่ละ
ยี่สิบห้ามิถุนา
อืม
ก็จะเก้าสิบวันแล้วครับแปดสิบกว่า
เออจะใกล้จะเก้าสิบวันละ
แปดสิบวันโอ้นี่ร้อยสิบวันก็นั่นรถเกี่ยวได้แล้วครับ
ครับ
ก็ผลผลิตน่าจะเป็นไปตามคาดหวัง
ครับครับไม่ ก็ก็ได้
ไม่น่าไม่น่าจะทำให้น้าเลือดขาดทุนได้นะครับ
ครับ
<laughs> ไอ้ขาดทุนไม่ขาดทุนฝักมันก็ดีนะครับเมื่อกี้เท่าที่สำเดินสำรวจไปดูข้างในแปลง ถึงแม้จะปลูกถี่ไปหน่อยแต่มันก็โอเคอยู่นะครับ ฝักก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับมีขนาดที่ดีนะครับ เสมอกัน นี่อ่า ต้นสมบูรณ์เขียวเข้ม และนะเลิศมีอะไรจะบอกคนที่จะปลูกต่อไหมครับที่ว่าจะจะปลูกใหม่มือใหม่หัดทำเนี่ย
ก็ลอง เปลี่ยนพันธุ์ใหม่ดูครับ
ลองเปลี่ยนพันธุ์ดูเนาะ
ครับ
พันธุ์นี้ก็ถือว่าโอเค
ครับ
สเต็ปแรกงอกดี รากระบบรากดีนะครับเท่าที่ดูด้วยกัน
ครับ รากดีครับโอ้ต่อต่อหรือยังเลยนะ
เป็นซุ้มเลยนะครับ
ต่อ เป็นซุ้มขึ้นพันธุ์อื่น
พันธุ์อื่นไม่ค่อยจะมีใช่ไหม
ไม่ค่อยไม่ค่อยมี
เป็นซุ้มเลยของนเลิศรากเป็นซุ้มเลยอะ ก็ฝากไว้สำหรับใครที่จะปลูกข้าวโพดหน้าแล้งนี้ก็น่าสนนะครับนี่พันธุ์เนี้ย
ครับ
ราคาประหยัดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
ราคาประหยัด
ตอบโจทย์เรื่องของระบบรากต้นการงอกการให้ฝักเนาะ
ครับ ครับถ้าปุ๋ยนั่นแต่ตูดสิบห้าอย่างเขาคงจะดีกว่านี้ผสมแล้วเนาะ
ครับ อืม ครับผมเราก็ทำตามเขาเรียกอะไรพฤติกรรมของเราที่เคยทำไปนะครับ
ครับ
โอเควันนี้ก็ฝากเกษตรกรที่ติดตาม DN เก้าแปดแปด นะครับฝากปลูกด้วยครับผม